สวัสดีครับจากบริษัทขาวดำชลบุรีนะครับผมวันนี้ผมจะมา ให้ดูรถ Isuzu 240 10 ล้อเพลาเดียวนะครับ สำหรับคนที่สนใจเครน5 ตัน 5 ปอกแล้วนะครับผม ส่วนตัวรถเราบิ้วใหม่นะครับหัวเก๋งนี่ทำสีใหม่นะครับ ส่วนยางยังไม่เปลี่ยนนะครับแต่ว่า ถ้าลูกค้าสั่งจองก็จะเปลี่ยนให้ทั้งหมด10 เส้นพร้อมยางอะไหล่เส้นหนึ่งนะครับผม นี่เราจะดูกระบะตัวนี้ยาว6 เมตร 40นะครับ กระบะซึ่งเป็นกระบะต่อใหม่เหล็กใหม่เลย นี่นะครับ ระบบไฟแอร์เดินให้ใหม่หมด เดี๋ยวเราลองมาลองเครนกันนะครับ ดูนะครับเครนก็คือใช้ได้ดีเลยสภาพดี ยังไม่เคยใช้ในไทยนะครับตัวนี้เป็นเครนญี่ปุ่นนำเข้า ลองมาสังเกตดู ตัวนี้เป็นเครน5 ตัน 5 ปอกตัวใหม่ตะขอพับได้ด้วยนะครับ ลองสังเกตดูได้ว่าเครนนี่แรงดีนะครับผม ตัวรถจะเป็นปีรถ52นะครับ ซึ่งเราลองมาดูคัสซีนะครับ นี่คัสซีเราทำใหม่เลยทำสีให้ใหม่เลยนะครับผม สำหรับคนสนใจรถเครนคันนี้น่าสนใจมากๆอยากนำเสนอลูกค้ามากเลยนะครับ นี่นะครับเห็นเครนยืดสุดแล้วนะครับ เครนไม่มีรอยร้าวไม่มีรอยสักอย่างนะครับพร้อมสภาพพร้อมมากแทบจะ 100% แล้ว ส่วนเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับ ภายในเราเบาะใหม่เรียบร้อยแล้ว เหลือเก็บงานอีกเล็กน้อยๆก็เรียบร้อยพร้อมส่งแล้วนะครับ ยังไงสนใจก็ผมได้ใส่รายละเอียดไว้ข้างล่าง ในคลิปเรียบร้อยทั้งเบอร์โทร สามารถโทรมาสอบถามราคาผ่อนดาวได้หมดนะครับ ขอบคุณครับ